ไก่ต่อพันธุ์นี้พันธุ์อะไรครับ คุณชาลินช่วยบอกหน่อย
ยังไม่มีขัน ยังไม่มีขัน
เป็นสายพันธุ์จาก
เหล่าลำปาง
เหล่าลำปางค่ะ เหล่าลำปางตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะตัวนี้แต่ท่าทางจะดุเหมือนกัน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ตัวนี้
ต้องถ่ายไปทั้งนู้น ไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อเอาไว้ก่อนเดี๋ยวรอตั้งก่อนอันนี้ยังเป็นไก่เด็กอยู่ ยังไม่ออกสนาม
โอ้โหดูความดุของมัน
มาตัวต่อไปครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ไอ้งาขาว
ไอ้งาขาวอันนี้เหล่าไหนเอ่ย
เหล่าลำปาง
เหล่าลำปางเหมือนกันออกต่อหรือยังคะ
ยังเลย
ยังเป็นไก่อ่อนแต่แลจะดุน่าดูโอ้โหเสียงใสเสียงใส เสียงใส ชื่ออะไรนะ ไอ้งาขาว มาอีกตัวนี้ตัวนี้ ไอ้ห้าวของเรา ไอ้ห้าว ตีกันแล้วครับตีกันแล้วครับ ไอ้ห้าวตีกันแล้วครับ ตอนนี้ไอ้ห้าวห้าวจริงๆนะครับ ตัวนี้ ผ่านศึกมาเยอะ
มีเฉลยแล้ว4ตัว
มีเฉลยแล้ว4ตัวชื่ออะไร
ไอ้ห้าว
ไอ้ห้าวไอ้ห้าวอย่าห้าวเบาได้เบา
ตัวนู้นไอ้โหด
อย่าห้าวครับอย่าห้าว
ตัวนู้นไอ้โหดเฉลย6
เอาครับไปดูไอ้โหด ไอ้โหดเฉลย6แล้ว โอ้โหตัวนี้สวยเฉลย6ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ไอ้โหด โอ้โห ขานรับขานรับ โอ้โห ตอนนี้ มีทั้งหมด4ตัว น่าตีกันแล้วครับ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 
ถึงได้ไงวะ
อย่าใกล้ครับอย่าใกล้ ใกล้มีตีครับใกล้มีตี ไอ้โหดเรา กับไอ้ดื้อไอ้
อ้าวมันไอ้ใส่
ห้าวมาครับห้าวมาครับ <laughs> อันนี้เจ้าของฟาร์มนะครับเจ้าของฟาร์มครับ ฟาร์มลินมินหม้อมินหม้อฟาร์มค่ะ
มินหม้อฟาร์ม